ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจกตัวแก้ คิว ยู ไม่ติด F ห้า นะครับ ที่ว่ากด F ห้า แล้ว คิว ยู อ่ะที่เราลงไปเป็นรูปภาพสวยนี่แหละที่เราลงไปแล้วมันกด F ห้า แล้วใช้ไม่ติดอ่ะนะผมวันนี้ผมก็จะมาแจกตัวแก้นะครับผมใช่ ส่วนถ้าถามว่าผมไปเอามาจากไหนนะวันนี้ผมก็ไปให้พี่นะครับ พี่สุดเลิฟของผมไปหามาอีกทีหนึ่งนะครับ ที่แบบ เออนะครับเขา พอแบบชำนาญเรื่องนี้อยู่นะก็ให้เขาไปหามาให้ผมนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ ไปเลื่อนหาใน YouTube นี่แหละ แต่มัน มันจะมีพี่คนนึงที่แจกอะที่แบบเออช่องนึงอะที่เขาแจกอะแล้วก็พอเข้าในไฟล์ปั๊บแล้วไฟล์มันมันไม่มีไฟล์นี่อยู่ มันมีแค่ไฟล์โล่งๆใช่ แต่ตอนนั้นคือแบบโคตรเครียดอะนะผมคือมันมันมันรู้หาจากไหนแล้วอะก็เลยไปถามพี่เขาพี่เขาเลยให้ไอ้นี่มานะครับผมใช่เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาแจกต่อนะครับให้กับคนที่แบบเออกำลังประสบปัญหาเหมือนกับผมอยู่นะที่กด F ห้า แล้วใช้ คิว ยู ไม่ติดอะโอเค ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเราจะไปสอนลงกันก่อนนะครับอ่าก็เลยก็ให้เราไปดาวน์โหลดมานะครับ อันนี้นะก็กดแตกไฟล์เลยนะครับนี่อันนี้เนาะ เออเนี่ยก็จะได้ไฟล์นี้มาเหมือนเดิมนะครับนี่ไฟล์ Q อะไรสักอย่างนั่นแหละเนาะ จะมีไอตัวนี้อยู่นะครับนี่ตัวนี้ เป็น คิว ยู อะไร เอ เอส ไอ นี่แหละเอาไว้แก้แบบ F ห้า ไม่ติดอ่ะนะครับผมใช่ เสร็จแล้วก็ให้เราเปิดตัวเกมใน แอป Steam นะครับ หรือ Epic Game ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมากดอันนี้ครับผมปุ๊บ อันนี้อ่ะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดไฟล์เกมไอเกมที่ Auto V ของท่านผู้ชมอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ลากอันนี้ลงได้เลยนะนี่ ปุ๊บ อะไรคือมันจะให้ถามว่าลงซ้ำไหมก็กดนี่เลยครับผม ก็ลงซ้ำนะก็เนี่ยเสร็จละน้ำได้มาละ เรียบร้อยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปเข้าเกมให้ดูกันเลยนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเผื่อใครแบบเออว่า มันใช้เล่นเล่นไม่จริงในนี่นี่อีกนะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามา ลองกันเลยนะครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะที่แบบเก้ F ห้า ไม่ติดอะไรเงี้ยเนาะเออมา ขออนุญาตไม่ตัดแล้วละกันคลิปนี้ก็อาจจะเป็นเร่ง speed นิดนึงนะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะครับผมใช่ โอเคครับนี่ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ
So make yourself scarce.
เดี๋ยวเราจะมาลองกด F ห้า กันดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับสำหรับไอตัวแก้ QV อันนี้นะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะติดแล้วนะครับผมอันนี้อันนี้เดี๋ยวเห็นซ้อนๆคือมันเป็นในตัวเสกรถนะ อ่านี่ครับผมติดแล้วนะครับ เอา เรียบร้อยครับผมก็
Are you cooking for me tonight, boy?
อย่าพูดมากกว่า <laughs> นะครับนี่ครับก็สามารถ ใช้ได้ปกติเลยนะเนี่ยก็เปิด พื้นน้ำอ่ะเนี่ย ผมจะเปลี่ยนเวลาก็ได้อ่ะนี่ เผื่อ ปุ๊บอ่ะเดี๋ยว ผมลืมไปนี่มันต้องปลดล็อกอันนี้ก่อน อ่ะ L ผม F ห้า ปุ๊บ time เห็นไหมเนี่ยผมก็ปกตินะครับ ใช่ สามารถปรับเวลาปรับอะไรได้นะครับผมเนี่ย โอเคประมาณนี้แหละนะผมไม่มีอะไรมากแค่จะมาแบบเออมาแจกให้ท่านผู้ชมคนไหนที่แบบ เจอปัญหาเหมือนผมที่แบบเออลงไอ คิว ยู แล้วเอ้ยไม่ คิว ยู ลงไอ QV แล้วมันแบบ ใช้ F ห้า ไม่ได้กด F ห้า ไม่ติดอะไรเงี้ยนะก็จะมาแจกให้นะครับ ซึ่งตอนแรกอะผมก็ไปหาใน YouTube ใช่ไหมแล้วก็มันมันก็ไม่มีนะครับผมมันจะมีพี่คนนึงที่แจกอะแต่มันก็ ในไฟล์มันไม่มีแล้วอะมันหายไปแล้วในไฟล์อะใช่ผมก็เลยไป ให้พี่คนนึงก็ไปหามาก็ได้มานะครับท่านผู้ชมนะ โอเคผมคลิปนี้ก็ถ้าเกิดว่าสอนไม่ค่อยละเอียดหรือไม่ค่อยเข้าใจก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมพอดีผมเป็น คนที่แบบไม่ค่อยพูดเรื่องเท่าไหร่นะก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับ โอเคผมก็เอาเป็นว่า ติดเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวแก้นะครับ นี่นะ ก็เอาไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับคนไหนที่เจอปัญหาที่แบบกด F ห้า แล้วใช้ คิว ยู QV ไม่ติดนะ โอเคผมแค่นี้แหละนะครับที่จะมาสอนโอ้ไปละเจอกัน